그래비티.
กลับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับและวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูเกมใหม่ล่าสุดครับ Gravity ครับกับ Ragnarok V Return Serve 4ครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ และอย่างที่บอกครับได้ประกาศมาล่าสุดนะครับเมื่อวานนะและผมวันนี้นะครับจะเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังครับกับเว็บไซต์และก็ทั้งระบบของตัวเกมครับสิ่งที่เราควรรู้ก่อนนะครับจะเปิดให้กับเรานะครับเล่น CBT รอบที่ 2 ครับในวันที่ 20 ถึง 24 กันยายนนี้ครับอีกไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเสพข้อมูลในส่วนของ CBT รอบ 2 ซึ่ง CBT รอบที่แล้วนะครับโอ้โหห่างมาจากตรงนี้เนี่ยประมาณ 5 เดือนได้นะครับผมมีระบบอะไรบ้างนะครับเล่นอย่างไรบ้างและตัว CBT เนี่ยมีกิจกรรมอีเวนต์อะไรให้กับเราบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UG Phone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UG Phone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมเอาละฮะเริ่มแรกเลยนะครับเราเข้ามาสู่ในส่วนของเว็บไซต์กันก่อนครับซึ่งเว็บไซต์เนี่ยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันนี้เลยนะครับก็นำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับในรอบ CBT รอบ 2 ครับก็จะมีทั้งอีเวนต์ต่างๆคืออีเวนต์เยอะมากเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพร้อมๆกันก่อนที่เราจะไปอัปเดตเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูระบบเกมคร่าวๆกันก่อนนะครับที่รวบรวมข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆนะครับโดยระบบของตัวเกมครับระบบที่1เนี่ยอย่างที่เรารู้ครับระบบเกมนี้ก็คือมีระบบ auto ไม่ว่าจะเป็น auto การโจมตีปกติครับหรือ auto แบบ skill นะครับและ auto quest ด้วยครับใครที่เป็นเกมแนวชอบแนว auto อยู่แล้วครับเล่นง่ายสบายนะครับเกมมือถือนะครับสามารถปล่อยจอปล่อยบอทฟาร์มบอทได้นะครับก็นี่แหละครับข้อดีของภาคนี้นะครับก็มีระบบ auto เหมือนภาคอื่นเลยสองครับก็คือเรื่องของค่า status ครับสำหรับค่า status ภาคนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าจะแตกต่างจากภาคอื่นๆที่เคยเปิดมานะครับสำหรับภาค mobile เนาะสิ่งที่แตกต่างครับอย่างเช่นนะครับถ้าเราอัพ Strength เนี่ยเราจะได้ 1 ก็คือ ATK 2 ก็คือ Def 3 ก็คือ MDef ครับอย่างเช่น AG นะครับถ้าเราอัพ AG เนี่ยเราจะได้ Def แล้วก็ MDef แล้วก็ ASPD แล้วก็ค่าหลบด้วยนะครับผมตรงนี้นะจะแตกต่างเนาะแตกต่างจากภาคอื่นเลยนะครับแล้วก็ค่า VIT นะครับค่า VIT เนี่ยจะได้ Max HP Recovery นะครับแล้วก็ได้หลบด้วยนะครับสำหรับในการอัพค่า VIT นะครับผมและค่า Dex นะครับก็จะได้ ATK ได้ Def ได้ MDef และก็ MATK นะครับแล้วก็ได้ค่า Hit ด้วยนะครับผมและเรื่องต่อมาครับก็คือใครที่ชอบแนวสไตล์แบบปล่อยบอท24 ชั่วโมงในการหาของนะครับต้องเกมภาคนี้เลยครับ Ragnarok V Return นะครับเพราะว่า เกมภาคนี้เนี่ยจะไม่มีระบบ stamina หรือระบบโอดินในการเผาเหมือนRO นะครับ Ragnarok Origin นะจะไม่มีแบบนั้นนะครับหรือ The Ragnarok แบบนี้ที่เราเผากันนะครับจะไม่มีแบบนั้นนะครับโปรแกรมจำลองมือถือระบบคลาวด์เนี่ยต้องเข้าแล้วนะครับสำหรับ UG Phone นะ <laughs> ต้องได้ใช้จริงๆนะครับถ้าใครจะเล่นภาคนี้เพราะว่าการปล่อยบอทของเราเนี่ยอย่างที่บอกครับต้องปล่อยตลอด 24 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับในการเล่นมือถือแบบให้ปล่อยตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่สามารถปล่อยได้แน่นอนนะครับผมค่อนข้างที่จะสงสารแบตเตอรี่ของมือถือมากๆนะครับก็แนะนำให้เช่า UG Phone ดีกว่านะครับก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกมภาคนี้นะหรือถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบเลยนะครับไม่ถูกจริตเลยหรือไม่มีเวลาว่างนะครับสำหรับการเสพข้อมูล สำหรับการเสพเกมของภาคนี้นะครับก็แนะนำว่าอย่าเล่นเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมที่เราต้องสามารถปล่อยบอทได้นะครับเพราะว่า1เราต้องได้ของแล้วก็ EXP แล้วก็การ์ดด้วยนะครับเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของ EXP ครับที่เราได้จากการฟาร์มมอนหรือตีมอนเนี่ยเราจะสามารถได้รับจากการรัดบอทเท่านั้นหรือลัดมอนเท่านั้นนะครับผมจะไม่มีการหาร EXP ใดๆเลยสมมติว่าเราไปฟาร์มมอนนะครับที่มีเพื่อนเยอะนะครับในแนวนั้นน่ะแต่จะไม่มีการหาร EXP เลยนะครับก็คือใครที่รัดมอนได้จบมอนได้คนสุดท้ายนะครับคนนั้นน่ะจะได้ EXP เลยนะครับแต่นะครับการที่เราทำ quest นะครับ quest เนี่ยมันนับนะครับเราแค่ไปจิ้มก็นับจำนวนให้กับเราใน quest นะครับแต่ว่า EXP มันไม่ได้นะครับผมสำหรับภาคนี้เนาะอันนี้เนี่ยก็ต้องหาสถานที่ฟาร์มแล้วใครที่ไปเหยียบที่ฟาร์มกันนี่ต้องมีปัญหาแล้วนะครับผม ระบบต่อมาครับก็คือเรื่องของระบบธาตุครับระบบธาตุเนี่ยจะแตกต่างออกไปอีกนะครับผมสำหรับภาคนี้ก็เราก็เห็นนะครับว่าสมมุติว่าธาตุไฟนะครับไปตีธาตุไฟเนี่ยก็จะได้ 80% ธาตุไฟไปตีธาตุน้ำ 75% นะครับธาตุไฟเนี่ยไปตีธาตุดินก็คือ 75% หรือนะครับถ้าเป็นธาตุน้ำไปตีธาตุไฟเนี่ย150นะครับแต่น้ำกับน้ำเนี่ยตีกันก็คือ 80% นะครับแต่น้ำเนี่ยไปตีแพ้ธาตุนะครับก็คือตีลมเนี่ยจะเข้าแค่ 75% นะครับ แล้วน้ำนะครับสามารถไปตี Holy นะครับก็จะเข้า 80% ด้วยและไปตี Dark ก็จะเข้าอีก 80% และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Holy นะครับ Holy เนี่ยถ้าตี Holy ก็คือ 70% นะครับถ้าไปตี Dark ก็ 150 แต่ถ้าไปตีทุกธาตุอื่นๆนะครับก็คือจะเข้าแค่ 90 Dark ก็เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับสิ่งต่อมาครับระบบต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเรื่องของระบบ Life Skill ครับระบบ Life Skill เนี่ยจะเหมือนระบบของ ROX นะครับผมROX นะจะมีการสะสมเก็บเกี่ยวนะครับในการขุดแร่ในการตัดไม้ในการตกปลานะครับเพื่อที่จะเอามาคราฟของทำอาหารเล่นแร่แปรธาตุอะไรแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยคือเกมนี้ต้องมีเวลาเล่นจริงๆแหละถ้ามันมีระบบ Life Skill แบบนี้เข้ามานะครับก็มันจะเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของ MMO อยู่แล้วนะครับของ ROX นะครับเราจะ ย้อนกลับไปที่ ROX อ่ะมันจะมีความสุขแบบนั้นเลยนะครับเวลาเราไปแย่งดอกไม้กันหรือว่าเราไปแย่งตกปลากันนะครับใครได้ปลามาก็เอาไปตั้งขายอะไรแบบนี้นะครับก็น่าสนใจเนาะระบบที่น่าสนใจต่อมาครับก็คือระบบกาชาครับซึ่งระบบกาชานะครับน่าสนใจสุดๆของผมเลยนะครับซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น4ประเภทนะระบบกาชานะครับ1ก็คือ costume 2ก็คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราเคยเห็นแล้วนะครับใน Ragnarok อย่างเช่น Ragnarok Rebirth RO นะครับแบบนี้นะในส่วนของที่น่าสนใจที่สุดก็คือทหารรับจ้างนะครับเราจะมีการสุ่มหาทหารรับจ้างด้วยซึ่งทหารรับจ้างนะครับก็จะมีค่าสถานะที่สามารถเอามาบิวกับตัวเราได้ด้วยนะครับเราสังเกตตามภาพก็แล้วกันนะครับก็จะมี skill active นะครับ skill passive เพิ่ม ATK 6% เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ทหารรับจ้างเนี่ยจะเป็นตัวช่วยอะไรให้กับเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับและต่อมาก็คือเรื่องของกาชาระบบการ์ดนะครับแต่ระบบการ์ดเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดจากกาชาด้วยนะครับส่วนใหญ่เสน่ห์ของ RO เนี่ยก็คือการฟาร์มการ์ดแล้วก็ drop การ์ดนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดนะครับในภาคนี้เนี่ยมันน่าสนใจก็คือว่าการ์ดแต่ละชิ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะให้คุณสมบัติในส่วนของเรื่องของค่า skill ใส่กับอาชีพนี้นะครับใส่กับอุปกรณ์นี้แล้วก็จะให้กับเฉพาะ skill นี้ของอาชีพนี้ด้วยเหมือนกันครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเรื่องของการ์ดและการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละครับก็จะอ้างอิงตามค่าสถานะนะครับผมแต่ค่าสถานะนี่จะเหมือนในระบบ PC หรือเปล่านะครับอันนี้เราต้องไปดูอีกทีแต่ผมมองว่าน่าจะไม่เหมือนเลยนะครับเพราะว่าระบบต่างๆเรื่องของระบบธาตุค่า status อะไรก็แตกต่างกันออกไปแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นภาคที่น่าสนใจมากๆนะครับที่เอาความแตกต่างตรงนี้เข้ามานะครับผมที่ผมน่าสนใจนะครับที่สุดของภาคนี้ก็คือการตั้งร้านขายของได้ครับผมภาคนี้เนี่ยก็เหมาะกับผู้เล่นนะครับที่ชอบในการขายของนะครับอันนี้เนี่ยบอกเลยนะครับคนที่จะมาหารายได้เนี่ยโอ้โหยิ้มเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถตั้งร้านค้าของเรานะครับขายในตลาดได้นั่นเองนะครับแต่นะครับจะไม่มีระบบเทรดนะซึ่งเราจะเทรดแบบ private นะครับส่วนตัวเนี่ยไม่มีนะครับแต่ว่าจะมีเฉพาะการตั้งร้านของเราเนี่ยขายแบบสาธารณะใครอยากได้ของอะไรก็เข้ามาดูได้อะไรแบบนี้นะครับผมเราเข้าไปดูในส่วนของเรื่องของเว็บไซต์ครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างของ CBT รอบ 2 รอบ2เนี่ย1ก็คือนะครับนี่เรามาดูตรงนี้เลยก็คือ Hot Time Event ครับ20 21 22 23 24นะครับในแต่ละเวลานะบ่ายโมงถึงบ่าย3นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการบวก EP นะครับ 30% นะตามช่วงเวลาเลยใครที่เป็นวัยทำงานนะครับไม่มีเวลาไปบอร์ดที่งานเข้าเลยนะครับผมน่าจะได้ตั้งแต่ช่วง1ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับในการ คูณ EXP นะครับผมในตรงนี้เนาะใครที่อยากจะเร่งเลเวลนะครับก็ปล่อยให้กับเราทั้ง 4 วันเลย กิจกรรมที่ 2 ก็คือ CBT Login Event นะครับก็คือจะแจกนะครับก็คือ 1 มีกล่องด้วยนะครับ Ready Night อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผมเพราะว่ายังไม่เคยลองเล่น CBT มาก่อนนะครับแล้วก็แจกปีก Hero Costume นะครับแจกปีกด้วยนะครับผมตรงนี้นะในวันที่ 5 นะครับที่5ก็โอ้น่าจะแจกตั้งแต่วันแรกเนาะน่าจะสนุกกว่านะครับ <laughs> ถ้าแจกตั้งแต่วันแรกนี่สนุกเลยนะครับผมไปแจกวันสุดท้ายนี่โอ้ไม่ได้โชว์ไม่ได้แบบมีความสุขในการใส่ปีกเลยนะครับสายฟรีนี่แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะฮะ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับอีเวนท์ที่ 3 กิจกรรมออนไลน์สะสมนะครับก็ตามระยะเวลา 120 นาทีนะครับอันนี้ก็ถ้าเปิดจริงก็มีอยู่แล้วนะครับผมในการออนไลน์ 120 นาทีนะครับแล้วก็ได้ของตามช่วงเวลาแล้วก็อีเวนท์ที่ 4 นะครับก็จะเป็นในส่วนของ 1 ก็คือเรื่องของอาหารนะครับมีกล่องอาหารมี buff ให้กับเรานะครับตามช่วงเวลาเลยบ่ายโมงนะ บ่ายโมงนะครับก็จะได้ประมาณนี้ของประมาณนี้แหละแล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีการแจกรูปี้เอาเรื่องนี่ผมชอบกิจกรรมนี้ก็คือรูปี้เนี่ยมันเป็น คล้ายๆแบบเพชรเติมนะครับอันนี้ผมขอพูดเลยแล้วกันรูปี้คือเพชรเติมนะสำหรับภาคนี้นะครับเพชรขาวเนี่ยก็คือเป็นเพชรที่ เราสามารถซื้อขายกันในตลาดนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะแต่ว่ารูปี้ก็คือเพชรที่เราเติมเข้ามานั่นเองนะครับมี costume นะครับตั้งแต่วันแรกเลยตั๋วสุ่ม costume นะครับตรงนี้นะเอาเรื่องอยู่นะครับผมก็น่าจะสนุกกันแหละเราได้รูปี้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็มีโค้ดนะเขาบอกว่ามีโค้ดแจกทุกวันด้วยนะครับอีเวนท์ที่5นะครับก็เก็บเวลนะรับรางวัลพิเศษนะครับเลเวล5ได้รับ costume นะครับคูณ20อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับเกี่ยวกับ อันนี้ วันเลเวล5นะครับได้ gemstone นะครับ แล้วก็ random box อาหารนะครับแล้วก็ buff ด้วยแล้วก็ฮีโร่อาวุธนะครับกล่องอาวุธนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีเวนท์ที่6อีเวนต์เยอะนะก็จะให้ในส่วนของเลือดแล้วก็ SP นะครับแล้วก็ตั๋วนี้ไม่รู้เหมือนกันนะตั๋วอะไรตั๋วเหมือนตั๋วท่องเที่ยวนะครับผมแล้วอีเวนท์ที่7เนี่ยก็จะเป็นคูปองที่แจกทุกวันด้วยนะครับและแบบสอบถามรับรูปี้ทุกคนนะครับและยังลุ้นรับของ Laser Go ด้วยเอาเรื่องนะครับผมชอบตรงนี้แหละนะครับเผื่อได้เติมในส่วนของการเปิดจริงไง ทั้งหมดนะครับก็จะมี 6 กิจกรรมอีเวนต์นะครับใน CBT รอบ2 character นะครับก็คือเรื่องของอาชีพเนาะอาชีพเนี่ยก็จะแบ่งตามนี้เลยครับทั้งหมดมี 6 นะครับผม Swordsman เนี่ยก็คือ Knight จะไม่มานะครับ patch แรกเนี่ยจะเป็น Crusader เข้าก่อนอ่ะแปลกปะล่ะ <laughs> สำหรับภาคนี้แปลกจัดนะครับ ปกติจะเป็น Knight ใช่ไหมแต่ภาคนี้ก็คือ Swordsman เข้ามาก่อนนะครับSwordsman Paladin เนาะประมาณนี้นะครับ Mage นะครับก็ยังเป็น Mage แล้วก็ Wizard อยู่นะครับ แต่ Sage ยังไม่เข้านะครับผม แล้วก็ Thief นะครับโจรนะก็จะ Assassin ไม่เข้านะครับ Rogue เข้าแทนนะครับผมเอาเรื่องเอาอะอะไรวะเนี่ยแล้วก็ Archer นะครับจะเป็น Hunter นะครับเข้ามานะHunter ก็ปกติเนาะแล้วก็ Alco นะครับ Alco ก็จะเป็น Priest อันนี้ปกตินะครับพ่อค้าก็จะเป็น Blacksmith อันนี้ปกติหมดเลยนะครับจะแปลกๆหน่อยก็คือ Swordsman นะครับ Crusader นะเราจะไม่ได้เล่น Knight เนาะใน patch แรกนะครับแล้วก็โจรนะครับแล้วก็เราจะได้เล่น Rogue แทนนะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ครับในวันที่เราเปิด CBT เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในไลฟ์สดก็ได้นะครับอยากจะเสพระบบเกมดูนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูในเรื่องของสเปคนะครับสเปคนะถ้าเป็น iOS เนี่ยก็คือ iPhone XS นะครับขึ้นไปนะก็ใช้แรมนะครับอยู่ที่ประมาณ3 GB นะครับแล้วก็หน่วยความจำแรมอยู่ที่4 GB นะครับประมาณนี้นะแล้วก็ Android นะครับ Android เนี่ยแรม4 GB ก็ได้แล้วนะครับ Android 8 อุ้ยสเปคต่ำนะเอาเรื่องอยู่นะครับสบายสบาย PC ก็ไม่ได้เยอะนะครับ PC เนี่ย Core i5 นะได้แล้วนะครับผม Core i5 RAM 8 นะอันนี้ก็จะเป็นแบบ drop ลงมานะครับอาจจะมี RAM 4การ์ดจอก็ Direct 9ปกตินะครับ1050นะแบบ High ก็โอเคนะครับผมประมาณนี้สเปคนะมีการเพิ่ม skill เข้ามาด้วยนะโอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปเจอกันในวันที่ 20 นะครับในการไลฟ์สดของเรากับ The Ragnarok V Return ไปเสพข้อมูลกันครับ